สหายฤทัยนะครับเริ่มทยอยออกมาจากลานจุดแล้วนะครับ ก็จะเหลือไว้เฉพาะ พนักงานที่จะจุด
ครับ
2 คน
ปีหน้าท่านรองผู้ว่าก็จะขึ้นเป็นผู้ว่าแล้วนะครับ ปีหน้าจะมาเป็นประธานอย่างเต็มที่เลยนะครับท่านรองบอกว่า พร้อมกับคุณนายนะครับ
สัญญาณไฟขึ้นแล้วครับท่าน พร้อมที่จะจุดชนวน จุดแล้วครับท่าน
เข้าไปแล้วควันขโมงนะครับ สหายฤทัย
สหายฤทัย
จุดแล้วครับ โปรดติดตามตอนต่อไป ร่มจะกลางสมบูรณ์หรือไม่อย่างไร
ทำเวลาเท่าไหร่นะครับคอยติดตามจะทำลายสถิติได้ไหมยังไม่มีบ้านไหนนะครับแซงได้เลย ตั้งแต่เช้านะครับ
รางวัลที่1การันตีที่ 16,000 บาทครับปีนี้
พร้อมถ้วยรางวัล
รางวัลที่2ครับ 14,000 บาทครับท่าน
พร้อมถ้วยรางวัล
และรางวัลที่3ครับ 12,000 บาท
และก็ถ้วยรางวัลนะครับ
รางวัลอื่นๆอีกมากมายครับ
โอ้ยคอยยังไปซื้อส่งขาสั่นเมื่อให้แม่บ้านคอยได้ดู
ดีไหมครับ
สีซื้อสีเนื้อนี่ล่ะกางเกงขาสั้นก็ได้
ลมกลางสมบูรณ์นะครับ
คำมาจะเป็นจังไดดอกไฟเป็นพืชฟาดฟาดเป็น
จิตใจพอยู่กับเนื้อกับตัวบ่